ของนายเดือนและนางทุมมาสมสวย มีพี่น้องสองคนดังนี้ครับ หนึ่งคือคุณแม่ปัทมวดีสมสวยหรือว่าผู้วายชน คนที่สองคือนางสาวศรีปริญญาสมสวยเป็นน้องสาวของผู้วายชนครับ ประวัติการศึกษาของคุณแม่ คุณแม่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านปราสาทเบงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนกาบเชิงวิทยาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสุรวิทยาคารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และระดับปริญญาตรีวิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ทางด้านครอบครัวคุณแม่ได้สมรสกับนายพงศราศรีสันทา มีบุตรหนึ่งคน คือนายปฐมพงศ์ศรีสันทา และได้สมรสกับนายอิทธิพลอุตสาดี มีบุตรหนึ่งคน คือนายอภิสิทธิ์อุตสาดี คุณแม่ปัทมวดีสมสวย เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี สดใส ร่าเริง มีทัศนคติที่ดี สุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รักแก่บุคคลในครอบครัว พี่น้อง ญาติมิตร และเพื่อนๆ ทางด้านธุรกิจนะครับ คุณแม่ได้ประกอบธุรกิจส่วนตัว ในด้านธุรกิจการท่องเที่ยวและค้าขาย เป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ในด้านต่างๆ อาทิเช่นด้านกีฬา ซึ่งคุณแม่เป็นตัวแทนจังหวัดสุรินทร์และตัวแทนเขต 3 เข้าแข่งขันกรีฑาประเภทลาน ทั้งทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร แล้วก็พุ่งแหลน ตลอดทั้งกีฬายกน้ำหนัก ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุรินทร์มากมายนะครับ และสร้างความภาคภูมิใจมาสู่ครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีความสามารถด้านการประดิษฐ์ดอกไม้จากดินไทยประยุกต์ โดยได้นำดอกไม้พื้นเมืองประจำจังหวัดสุรินทร์ก็คือดอกกันเกรามาใส่กรอบผ้าไหมจนกลายเป็นของฝากที่นิยมของจังหวัด โดยได้รับการยกย่องให้เป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวในปัจจุบันครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังได้รับการเชิญเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้นะครับผม อันที่1นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์เชิญเป็นวิทยากรในการสอนทำดอกไม้ประดิษฐ์ การทำดอกไม้หอมหรือว่าการบูรนะครับให้กับผู้ประกอบการสถานบริการนวดเพื่อสุขภาพสปา เพื่อใช้ในการตกแต่งสถานประกอบการให้มีความสวยงามครับ และก็ที่ที่2นะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์เป็นผู้บรรยายพิเศษให้แก่นักศึกษาด้านการท่องเที่ยวครับผม แล้วก็ในวาระสุดท้ายบั้นปลายของชีวิตคุณแม่ คุณแม่เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มาโดยตลอดนะครับ โดยเมื่อวันที่ 30 เมษาที่ผ่านมา ได้คุยกับผมว่ามีอาการเหนื่อย เจ็บบริเวณขา และต่อมาในวันที่ 1 พฤษภา ในขณะที่ปฏิบัติภารกิจในห้องน้ำนะครับ คุณแม่เกิดอาการหายใจไม่ออก เจ็บบริเวณหน้าอก แล้วก็ สามีและบุตรชายนะครับ จึงส่งตัวเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นการด่วน ซึ่งคณะแพทย์และพยาบาลทุกคนได้รักษาอาการอย่างสุดความสามารถ แต่ว่าร่างกายของคุณแม่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาของแพทย์ จึงเป็นสาเหตุทำให้อาการทรุดลงเรื่อยๆ และเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน จนกระทั่งเวลา 14:30 น.ของวันที่ 1 พฤษภา ปีพ.ศ. 2564 คุณแม่ปัทมวดีสมสวย จึงได้จากมารดา สามี ลูกหลาน และก็ญาติมิตรไปด้วยอาการอันสงบ คงเหลือไว้ซึ่งคุณงามความดีให้ระลึกนึกถึง และอยู่ในความทรงจำตลอดไป สิริอายุคุณแม่ได้ 43 ปีเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ครับ
แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับ